รู้ว่าเป็นกันหลายคนตอนซื้อ iPhone iPad MacBook อย่างเงี้ย ซื้อตัวเริ่มต้น ซื้อความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกบ้างแหละ หกสิบสี่ กิกบ้างแหละ ถ้า MacBook ก็ สองร้อยห้าสิบหก กิก ใช่ไหมฮะ และเป็นไง พอช่วงนี้ iPhone ใหม่กำลังออก เตรียมเก็บตังค์เก็บวงเงินบัตรเครดิต ซื้อ iPhone ใหม่ เพราะเครื่องเก่าเมมเต็ม ฮัลโหล โลกนี้นะครับมันมีนวัตกรรมที่เรียกว่า ssd อยู่นะครับผม เป็น Portable ssd ของ Orico นะครับ ที่จะทำให้คุณเพิ่มความจุอุปกรณ์ Apple หรือจะเป็นอุปกรณ์ Android ก็ได้นะครับ ในขนาดแค่นี้นะครับ แปะหลัง iPhone ง่ายๆ แค่นี้ โดยที่คุณไม่ต้องแกะเครื่องก็เพิ่มความจำได้ ไม่ต้องซื้อ iCloud ก็เพิ่มความจำได้ ใช้งานยังไง เดี๋ยวไปดูกันฮะ วันนี้นะครับอย่างที่บอกไปเราอยู่กับ orico เค ยี่สิบ mini Magnetic Suction Portable ssd นี่อ่านชื่อเต็มมันเลยนะครับผมก็คือเป็น ssd พกพานะครับผมของ orico อ่าปกติเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครที่เคยใช้เนาะพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยอ่ะ external external hard disk จะหน้าตาแบบนี้ เป็นก้อนๆใหญ่ๆอย่างนี้ หรือถ้าใหม่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็เป็น external ssd อันนี้ของผมเองนะครับผมใช้ประจำใช้ทำงาน แต่พอมันนวัตกรรมมันเปลี่ยนผ่านใช่ปะมันก็เล็กลงครับ มันเหลืออันแค่นี้แล้ว นี่คือ external ssd นะครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยนะครับ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก กิกอะไรวะ ตัวที่ผมได้มานะครับ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับผม ซึ่งเขามีให้เลือกนะ ห้าหนึ่งสอง หนึ่งเทราไบต์ สองเทราไบต์ ก็แล้วแต่ราคาได้จ่ายเพิ่มนะครับ ซึ่งแน่นอนข้างในเนี่ย มันก็คือ ssd แหละครับ ssd เอ็ม ดอท ทู นี่แหละ แต่เป็นตัวสั้นนะครับ ตัวเล็กเนี่ยใส่เข้ามาในนี้ ซึ่งมันก็ทำให้เราสะดวกดีในการใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อกล่องแยกซื้อ ssd เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งมันก็มีราคาที่หลากหลาย มีความวุ่นวายอะไรมากมาย เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ซื้อตัวนี้ก็จบเลย ใช้เพิ่มความจุได้นะครับ จะเป็น iPad iPhone MacBook Mac mini อะไรอย่างงี้นะครับผมได้หมดที่เป็น ยู เอส บี ซี พอบอกว่าเป็น ยู เอส บี ซี ฉะนั้น Android ก็ใช้ได้ Windows Laptop ก็ใช้ได้นะครับ แต่จุดเด่นที่น่าสนใจที่เอามานำเสนอกับ iPhone เพราะอะไร เพราะมันเป็นแม่เหล็กครับ เห็นปะด้านหลังกับหัว นี่มันเป็นแม่เหล็ก เห็นไหม มันเป็น MagSafe แปะไปเลย แล้วตัวสายล่ะ สายยาวหรือเปล่า สายมาเป็นแบบ สิบเมตร ห้าเมตรหรือเปล่า นี่ปกติเวลาเราซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นใช่ป่ะ สาย ยู เอส บี ซี ก็แถมมาเป็นแบบเนี้ย ใหญ่โตมโหฬารนะครับ แต่ตัวเนี้ยแถมสายมาอันเท่านี้ นี่ขนาดน่ารักมาก ซึ่งผมชอบมาก ผมพกเส้นเดียวเนี่ย ชาร์จมือถือก็ได้ ใช้บันทึกวิดีโอ ใช้บันทึกข้อมูลลง ssd ก็ได้ มันก็เสียบเข้าไปเลย ปั๊บ นี่ แค่นี้นะครับ เวลาที่คุณออกไปข้างนอกบ้านอะไรเงี้ย แล้วแบบว่าคุณจะถ่ายรูปเต็ม ใช้ส่งงาน เอางานใส่มือถือจนเต็มแล้ว แล้วแบบว่าอยากที่จะทำอย่างอื่นไปด้วยอ่ะ แล้วก็ backup ข้อมูลไปด้วย ก็ติดมันแค่เนี้ยนะครับ เนี่ยมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย เป็น MagSafe แน่นหนาดีนะครับ เนี่ยผมจับที่ตัว SSD ได้เลย แน่นมากนะครับ ซึ่งพอเราเสียบมาแล้วนะครับ เราเข้าที่แอปไฟล์ แอปไฟล์เนี่ยนะฮะ ไอ้สีฟ้าเนี่ย ตึ๊ดๆ นี่ ปั๊บ แล้วเราก็หาคำว่า Orico เห็นไหมครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ นี่ อันนี้ เห็นไหม Orico กดเข้าไปครับ เราก็สามารถที่จะดึงไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอที่เราถ่ายมาอย่างเงี้ย ใส่กลับเข้ามาในนี้ได้นะครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ iCloud หรือว่าบางคนที่อาจจะแบบว่าสุดโต่งหน่อย ไปช่างเลย ไปหาร้าน บัตรกรีเปลี่ยนตัว NAND ชิป NAND ความจำในเครื่องอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ได้ มันก็สะดวกดี แต่บางทีหลายๆคนเขาก็กังวลไง ไม่อยากให้เครื่องมันช้ำ ไม่อยากให้ประกันมีปัญหาอะไรเงี้ย ผมว่าทางเนี้ยปลอดภัยสุด safe สุดนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่ากลัวเครื่องจะมีปัญหาทีหลัง กลัวเรื่องประกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ใช้ตัวเนี้ย work และอย่างนะครับ ถ้าเกิดใครที่ใช้ตั้งแต่ iPhone สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max สิบหก Pro สิบหก Pro Max หรืออนาคตที่จะมี สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max อย่างเงี้ย มันจะมีฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอแบบ ProRes Log ก็คือเป็นถ่ายแบบสีจืดอย่างนี้ นี่ถ่ายแบบสีจืดอย่างนี้ ซึ่งถ้าเกิด อ่ะ ผมถอด SSD ออกก่อน นี่ถอดออกแล้วนะ แล้วความละเอียดเนี่ยนะครับ มันจะได้แค่ Full เอช ดี เห็นปะอันนี้ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะ ลืมให้ดูความจุ ให้ดูความจุก่อนว่า iPhone สิบห้า Pro เครื่องนี้ ความจุมันแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นี่เห็นไหม ความจุมันแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับผม ซึ่งมันจะทำให้เราถ่าย สี่ เค แบบ ProRes Log ไม่ได้นะครับผม นี่ พอ ProRes Log มันจะบังคับให้เรา เห็นไหมเห็นไหม มันจะบอกว่าแบบว่าคุณต้องเสียบ external storage นะ นี่ มันจะถ่ายแค่ Full เอช ดี นะครับ แต่พอเราเสียบปาก เปิด ProRes Log ตรงนี้มันก็ขึ้นว่า ยู เอส บี สี่ และความละเอียดตรงนี้ก็จะสามารถปรับได้นะครับ เป็น สี่ เค สามสิบ เฟรม ProRes Log เผื่อใครที่อยากจะถ่ายวิดีโอเทพๆ แล้วเอาไปเกรดสีอะไรอย่างนี้นะครับผม เผื่อใครไม่รู้ว่ามีฟีเจอร์นี้เนาะ ลองซื้อไปเล่นกันดูได้ ก็จะได้วิดีโอที่ความละเอียดสูงขึ้นนะครับ แต่บอกเลยว่าไฟล์ใหญ่มาก ไฟล์ใหญ่มากๆนะครับ แต่ใดๆเนี่ยผมว่าจุดประสงค์หลักของการใช้อีตัวเนี่ย คือการใช้ในการเพิ่มความจุนะครับสำหรับคนที่ตอนซื้อเครื่องใหม่ๆ อาจจะเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับ ประหยัดซื้อตัวความจุเริ่มต้นมาไม่เป็นไรนะครับ ใช้ตัวนี้ในการเสริมความจุเข้าไปได้ อ่ะ เราบอกสเปคตัวนี้หน่อยนะครับผม ว่ามันเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็คือมันบางมากนะครับ เจ็ดจุดห้า มิลนะครับ เจ็ดจุดห้า มิล ผมแปะให้ดู เทียบความบาง อันนี้คือ iPhone อันนี้คือ SSD เห็นปะขนาดใกล้ๆกันเลยนะครับ ไม่ได้หนีกันมากนะฮะ บางมากแล้วน้ำหนักเพียงแค่ สี่สิบห้า กรัม โคตรเบา วัสดุเป็นอลูมิเนียมเกรดอากาศยานนะครับ แข็งแรงทนทาน แล้วพอเป็นอลูมิเนียมเนี่ยนะครับ มันระบายความร้อนได้ดีด้วย ใช้ได้ตั้งแต่ iPad iPhone MacBook Mac mini ที่เป็น ยู เอส บี C ใช้ด้วยกันได้หมดเลย ตัวนี้ครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ กิกะบิตนะครับ เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง นะครับผม อย่างอันนี้ ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยเขาจะมีโลโก้เขียนอยู่ เห็นปะเนี่ย อันนี้คือโลโก้ สอง กิกะบิตนะครับ สายที่เขาแถมมาก็เป็นสาย ยี่สิบ กิกะบิตเหมือนกัน เห็นไหม นี่ ซึ่งอันเนี้ยดีมากๆ เพราะบางทีเราซื้อพวก external ssd แบบเนี้ย แต่ว่าสายที่แถมมา มันความเร็วไม่เท่ากับตัวพอร์ตของมัน อาจจะช้ากว่า ส่วนใหญ่จะช้ากว่า แต่อันเนี้ยคือให้ความเร็วมาเท่ากันเลย ระหว่างสายกับตัว SSD นะครับ ก็คือเร็วแรงแน่นอนนะครับ รองรับทุกระบบปฏิบัติการครับ iOS macOS iPadOS Windows Android ได้หมด มีอันเดียวได้หมด คือบางทีเราแบบว่า เอ้ย เราใช้ Memory iPad อะ iPad เสร็จปั๊บ เราไม่ต้องใช้แค่ iPad อย่างเดียวก็ได้ เราเอาไปเมม iPhone ต่อก็ได้ อย่างนี้นะฮะ ถือว่าครบครันเลยทีเดียวสำหรับการใช้งานนะครับผม ตรงนี้ดีมาก เป็นอุปกรณ์ที่แบบผมพกติดกระเป๋าเลย อย่างที่บอกด้วยความที่ขนาด แล้วก็สายมันเนี่ยใช้ชาร์จแบตด้วย แล้วก็ใช้เปลี่ยนถ่ายข้อมูลด้วย ดี ทีนี้ครับ มันมีข้อสังเกตอยู่ก็คือว่าสมมติถ้าเกิดเป็น iPhone iPad อย่างเงี้ย มันจะบันทึกได้แค่รูปหรือวิดีโอหรือไฟล์งานใหญ่ๆที่เราใช้ทำงาน แต่มันจะยังไม่สามารถลงโปรแกรมนะครับ ลงโปรแกรมแล้วใช้งานโปรแกรมผ่าน SSD ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ใช้ MacBook Mac mini อันเนี้ยเราสามารถที่จะย้ายแอปพลิเคชันที่เราใช้บน MacBook หรือว่า Mac mini เนี่ยมาใส่ในนี้ได้นะครับผม เพราะว่าจริงๆอ่ะ Memory อ่ะตัวไฟล์งานอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้หนักมากมายหรอก เราก็ทำงานผ่าน Cloud ใช่ป่ะ ผ่าน Google Drive ผ่าน iCloud อะไรเงี้ยในบางทีในบางโอกาส แต่ที่มันหนักจริงๆที่มันกินพื้นที่เครื่องจริงๆคือตัวโปรแกรม ตัวแอปพลิเคชันนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราใช้กับ MacBook Mac mini เราเลือกที่จะให้มัน install ลงในนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น iPhone iPad อย่างเงี้ยจะยังทำแบบนั้นไม่ได้นะฮะ ซึ่งอุปกรณ์ในกล่องนะครับ มีแค่นี้เลยครับ สามอย่าง อีกอันก็เป็นคู่มือเราไม่นับ นี่ วงแหวนแม่เหล็กสำหรับอุปกรณ์ที่มี MagSafe สาย ยู เอส บี C to C ขนาดกำลังดี และตัว Product มันนะครับ ตัว SSD ให้มาแค่นี้เลยนะครับ สามอย่าง ครบถ้วนเลยฮะ ราคานะครับผม ผมว่าราคาเนี่ย น่ารักใช้ได้เลยนะครับ อันเนี้ยอยู่ประมาณ พันห้า พันสี่ พันห้า นะครับ ความจุ ห้าหนึ่งสอง กิกเนี่ยผมว่าถูกมาก เดี๋ยวนี้ถูกมากเมื่อก่อนเนี่ย หูย สองพัน สามพัน อะ external ssd ที่จะใช้กับมือถือได้อะไรเงี้ย ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ สองพันห้า สองพันสี่ สองพันห้า สอง เทราไบต์ สี่พัน นิดๆ ถูกกว่าซื้อ SSD ธรรมดาอีก ssd ธรรมดาเนี่ยก็เอ่อเท่าไหร่อ่ะ ผมดูราคาล่าสุดประมาณแบบ สี่พันห้าร้อย สี่พันเจ็ดร้อย อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่รวมกล่องนะ ยังไม่รวม ยังไม่รวมอีตัวนี้นะ ที่ต้องอัปเกรดขึ้นไปเพื่อให้ความเร็วมันเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยนะครับ ไม่ต้องซื้อกล่องไม่ต้องซื้ออะไรเลย ซื้อแค่ตัวเนี้ยจบ สี่พันสองร้อย โคตรดีนะครับผม สำหรับคนที่ผมว่ารีบซื้อเลยนะ คือคนที่ใช้ iPad Gen สิบ ตัวเริ่มต้น เพราะความจุมันแค่ หกสิบสี่ กิกอะ แล้วคุณจะต้องเริ่ม backup แล้ว เพราะว่า iPad โอ เอส ยี่สิบหก เนี่ย โคตรน่าใช้แล้วมันกำลังจะมาแล้ว คุณต้องรีบ backup เพื่อไปใช้ iPad โอ เอส ยี่สิบหก ฉะนั้นรีบจัดกันเลยนะฮะ